ทุกคนรู้จักเจ้าไข่นุ้ยไหมคะ ช้างป่าที่ออกข่าวเยอะมาก คือเจ้าไข่นุ้ยหรือว่าพลายไข่นุ้ยเนี่ยมีอายุ 12 ปีค่ะ เป็นช้างเพศผู้ วัยก็กำลังซนกำลังห้าวเลย ประวัติของน้องอ่ะก็ไม่ธรรมดาซะด้วย เพราะว่าน้องอ่ะออกทำลายพืชสวนชาวบ้าน ทำลายรถทำลายแมคโคร ได้มีการจับตัวไปปล่อยให้ห่างไกลชุมชนอยู่หลายรอบ แต่น้องก็ยังออกมาให้พบเจออยู่บ่อยๆค่ะ ถือว่าเป็นตัวเต็งเลยก็ว่าได้อายุแค่นี้และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พาน้องมาอยู่บ้านหลังใหม่ นั่นก็คือสถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าจังหวัดพังงา หรือว่าสวนนกที่พังงานั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากที่น้องจะห้าวแล้วนะคะ น้องก็ยังเป็นแผลบริเวณปลายงวงด้วยค่ะ สาเหตุการเกิดแผลยังไม่แน่ชัด เพราะว่าเป็นมาก่อนที่เราจะเจอตัวน้องอีกค่ะแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าแผลน้องหายดีแล้ว น้องยังสามารถหยิบจับหายใจแล้วก็กินอาหารได้ปกติ
Okay.
แต่งวงอาจจะเป็นรูแบบนั้นไปตลอดค่ะ ตอนที่น้องเพิ่งมาอยู่ที่พังงา หมอก็ขับรถผ่านอยู่บ่อยๆค่ะเวลาออกไปรักษาช้าง แต่ก็ไม่ได้แวะไปเยี่ยมสักที รอบนี้หมอเพิ่งกลับจากรักษาช้างที่เกาะลันตา ก็เลยผ่านอีกแล้วค่ะ ก็เลยแวะมาเยี่ยม มาดูกันว่าเจ้าไข่นุ้ยเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับหมอยังไงบ้าง
Okay.
หมอเดินทางเข้าไปในสถานีเพาะเลี้ยงเลยนะคะ โดยมีพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำเข้าไปค่ะ โดยบริเวณที่เจ้าไข่นุ้ยอยู่ เราไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองด้วยค่ะ
Okay.
เมื่อหมอเข้ามาถึงนะคะ ก็ได้พบคอกของน้องอันใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ โดยมีพื้นที่ในคอกมากถึง4ไร่ และที่แปลกใจก็คือเจ้าไข่นุ้ยแอบหมอค่ะ สังเกตดูนะคะ เห็นหน้าหมอปุ๊บเลี้ยวหัวกลับปั๊บ นั่นไงคะเห็นไหม พี่ควานบอกว่าปกติเนี่ยออกมาโชว์ตัวตลอด แต่วันนี้พฤติกรรมแปลกมากค่ะ เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง คือน่าจะกลัวหมอจริงจังแล้วล่ะ หมอก็เลยได้เห็นเจ้าไข่นุ้ยแวบๆเท่านั้นค่ะ หมอก็เลยได้เดินสำรวจคอกของเจ้าไข่นุ้ยนะคะ โดยเสาคอกมีความสูงประมาณ2เมตรนิดๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงนะคะ มีหลังคาที่จะให้หลบฝนหลบแดดได้ค่ะรวมถึงมีซองรักษาด้วยค่ะ
Okay.
เมื่อเดินถัดมาเรื่อยๆนะคะ ก็ได้เจอกับสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ดูดีกว่าบ้านหมออีกนะเนี่ย ซึ่งกว่าจะเดินรอบนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆ ก่อนกลับนะคะ หมอก็ได้จ่ายยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุง ให้กับพี่ควานเนี่ยไปป้อนเจ้าไข่นุ้ยด้วยค่ะ เจ้าไข่นุ้ยเป็นช้างป่านะคะ หมอเลยไม่สามารถที่จะเข้าไปฉีดยา หรือว่าตรวจร่างกายใกล้ๆได้เหมือนช้างบ้าน แต่ก็ฝากยาให้พี่ควานไปแอบใส่กล้วยให้กินได้ค่ะ หลังจากนั้นหมอก็แวะเยี่ยมเยียนสัตว์อื่นๆนะคะ ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ต้อนรับหมอโบและทีมงานอย่างดีมากๆค่ะ ไว้หมอจะมาเยี่ยมใหม่ทำตัวน่ารักน่ารักกับพี่ๆด้วยนะ เจ้าไข่นุ้ย
สนใจสนับสนุนการรักษาช้างป่วย อุดหนุนเสื้อและหมวกที่ทางเพจจำหน่ายได้นะคะ ขอบคุณที่ทำให้เราได้รักษาช้างฟรีต่อไปค่ะ